ยุทธการตราดปราบปรปักษ์ยึดพื้นที่บ้านสามหลังได้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายงานข่าวจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ต่างๆรวมถึงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือโดยจึงได้เปิดยุทธการตราดปราบปรปักษ์ได้สนธิกำลังรบในทุกมิติทั้งน้ำฟ้าฝั่งในการดูแลรักษาอธิปไตยพื้นแผ่นดินไทย โดยเรือหลวงเทพาได้เข้าพื้นที่ปฏิบัติการทันทีในการดำเนินการตรวจการและลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกำลังพลทุกนายถูกยกระดับให้สู่สภาวะการพร้อมรบอาวุธประจำเรือทุกชนิดถูกเตรียมพร้อมเต็มกำลังพร้อมใช้งานตลอดเวลาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ทันทีโดยวานนี้เรือหลวงเทพาได้ให้การสนับสนุนการยิงฝั่งด้วยปืนใหญ่เรือสนับสนุนกำลังทางบกเพื่อยึดพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรีฝ่ายไทยทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกำลังจากนาวิกโยธินกระทั่งเผาทำลายบ้านทั้งสามหลังได้รวมถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุทโธปกรณ์และอมภัณฑ์ต่างๆซึ่งก็ถูกทำลายไปแล้วด้วยเช่นกันโดยยังอยู่ในขั้นตอนการเข้ายึดพื้นที่แต่เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาได้ขุดบังเกอร์และคูเลตเป็นที่หลบกำบังก่อนใช้อาวุธหนักปืนใหญ่ตอบโต้กำลังของฝ่ายไทยทำให้กำลังพลกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจึงยังไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ